สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เรามาดูหญ้าตั๊กแตนรุ่นแรกนะคะ อืม มองไม่ชัดเนาะเขาเพิ่งขึ้น ทุ่งนี้เป็นทุ่งหญ้าตั๊กแตนเลยนะคะ
Mama?
ที่ยายจ๋ามาถ่ายทุกปี
Wat
เขายังเล็กอยู่เนาะ เดี๋ยวมาเก็บด้วยกันเลยนะคะ พอได้กินก่อน
Hier te haar.
พอได้กินก่อนนะคะ
Maar ik zie het niet.
ปีนี้เหมือนเขาไม่ค่อย
Niet het team van een rat dit.
เพิ่งจะเริ่มออกนะคะ หญ้าตั๊กแตนเราเริ่มออกแล้ว
Nee, deze bladeren zijn bladeren.
แต่ว่าหญ้าสูงมาก เราต้องมารอลุ้นกันตอน
Blijf liedjes te horen.
ตอน เขาโตกว่านี้เนาะ เพราะเพิ่งจะเริ่มออกเอง นี่อ่อนๆ แหวกนะคะ แหวก แหวกแบบนี้ <laughs> แบบนี้เลยพี่น้องคะ ของอร่อยยายจ๋าหญ้าตั๊กแตนออกแล้วค่ะ อืม ลองดูนะคะ มันหมักอยู่กับขี้หญ้าเนาะ นี่เลยค่ะ ของอร่อยของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ หญ้าตั๊กแตน มาดูมุมนี้จะเห็นชัดนิดนึงนะคะ คอยเก็บไปเลย เขาเพิ่งจะออก เพิ่งจะแตก เพิ่งจะแตกพี่น้องคะ ของแซ่บลมแรงมาก ตอนนี้ลมเย็น นู่นเห็นไหม เห็นยอดเล็กๆที่เขากำลังป่ง โอ้ย ดูด้านนี้ ค่อยๆไปนะคะ วันนี้เอาตะกร้ามา นูน นี่ ดูยอดนี้อวบมาก เล็กๆอ่อนๆเลย นี่ยอดนี้อวบใหญ่ อืม เมียฝรั่งหากินขี้หญ้า <laughs> <laughs> มองเห็นไม่ชัดใช่ไหมคะ เห็นชัดไหม เอ้า เมียฝรั่งหากินขี้หญ้านะคะพี่น้องคะ ของอร่อย อืม เตรียมกับขนมจีนส้มตำ ผัดน้ำมันได้หลายเมนูเลยนะคะ เห็นแดดดีนึกว่าจะไม่หนาว ดีนะเอาเสื้อมาผ้าพันคอมานะคะ โอ้ยอดนี้อวบเลย อันนี้คือทุ่งหญ้าตั๊กแตน ไว้รอติดตามชมนะคะ วันนี้วันที่สองเมษายายจ๋าพามาเก็บครั้งแรก เขาเพิ่งจะเริ่มโป่งเนาะ เขาเพิ่งจะเริ่มโป่งนะคะ อ่า หญ้าสูงกว่า ถ้าเมื่อไหร่ เขามาตัดหญ้า จะเห็นได้ชัดเจนมาก ดูทางนี้พี่น้อง ดูทางนี้ ดูทางนี้ เลือกเอาแต่ยอดสูงๆอวบๆเนาะ นี่ โอ้โห สับกับหญ้า ถ้าใครไม่รู้ โอ้โห อ่อนอวบเลยนะคะ ดอกก็อร่อย อืม กำลังเก็บเพลินเลย ยังเล็ก ของแซ่บ ปีนี้เหมือนเขาไม่ค่อยหนานะคะ อืม เนาะ เพราะเพิ่งจะเริ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ อืม ลมเย็นหนาวๆ ด้านนู้นจะเป็นสนามฟุตบอล ถ้าเวลา ถ้าใครได้ดูวิดีโอยายจ๋าปีที่แล้วนะคะ นี่ วันนี้เอาตะกร้ามา ยายจ๋าปีที่แล้วจะเห็นทุ่งเนี้ยดอกสวยงามมาก แถมอร่อยนะคะ อันนี้ยังป่งเป็นแบบ เล็กๆอยู่เลย พี่น้องขา อืม มานั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> สวัสดียามแลงวันที่สองเมษาหลังจากเลิกงานนะคะ พี่น้องขา อืม ลองแวะมาดูเนาะ เพราะว่าเห็นที่หน้าบ้าน อ่า ทางไปทำงานก็เห็นป่งแล้วไง เขาก็เพิ่งจะขึ้นพอคืบๆ ยังเห็นไม่เยอะนะคะ พอได้กินอยู่เนาะ อ่า เป็นรอบแรก เป็นรอบแรกของปีนี้กับหญ้าตั๊กแตนที่เพิ่งจะป่ง นะคะ ยังสั้นอยู่ เดี๋ยวจะเอามาชิมก่อน <laughs> เขาเรียกว่า ชีวิตต่างแดนเนาะความสุขของยายจ๋านะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผักที่บอกเลยว่า อร่อยมากกินสดก็ได้ผัดน้ำมันหอยก็ดีนะคะกินกับขนมจีนส้มตำนึกถึง ประเภทถั่วเนาะจะคล้ายๆถั่วพูแต่พอดอกมันนะ ใส่ไข่เจียวแกงส้มเออ ดอกมันนะกินสดก็อร่อยเหมือนดอกแคบ้านเรานะคะสีม่วงสีชมพูเดี๋ยวปีนี้ก็มารอติดตามกันนะคะว่าพี่น้องค่ะว่า ป่าทุ่งหญ้าตั๊กแตนตรงที่เดิมตรงเนี้ย มันจะสวยงามเหมือนทุกๆปีไหมนะคะเพราะยายจ๋ามาอยู่ตรงนี้กินตรงนี้สองปีแล้วเนาะสองปีแล้วจริงๆ <laughs> มาตามเก็บกันดีกว่านะคะ เออ เหนื่อยงานกลับมากินข้าว เจอปู่เออนั่งกินข้าวอยู่ดีๆก็ไม่รู้เนาะเจอพ่อปู่เดินลงมาบอกโอ้ยล้มหัวทิ่ม หน้าผากเป็นแผลตรงคิ้วแตกนะคะเออหน้ามืดว่างั้น พอลูกสะใภ้บอกว่า ปู่ ดื่มเยอะแล้วสิเบาๆหน่อยเพราะอากาศร้อนพอมาช่วงสิบเอ็ดโมงกลับจากกาแฟเขาบอกไม่เกี่ยวกับเครื่องดื่มเลยนะคะอืมสงสัยฉันความดันน้องสาวมาละโทรบอกน้องสาวเขาทั้งสองคนคนเล็กก็มาวัด ความดันแล้วก็จัดการเรียบร้อยเนาะ <laughs> ยายจ๋าทำอาหารให้กินให้กินยาเรียบร้อยก็เลยออกมานะคะตอนนี้ก็ทุ่มกว่าวันที่สองเมษาก็เลยอยากออกมาดูว่า หญ้าตั๊กแตนของยายจ๋าเนี่ยสวนทุ่ง <laughs> ทุ่งของยายจ๋าเนี่ยเพราะไม่มีใครกินนะคะอืมออกหรือยังนะเขาก็โป่งแล้วนะคะแต่ว่ายังเล็กอยู่เนาะวันนี้เราก็ไม่เก็บเยอะนะคะพอเอาไปกิน นิดๆหน่อยๆเนาะเนี่ยมี ก็ทั่วทุ่งเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าของเขาเล็ก เวลาถ่ายกล้องไม่ค่อยจะเห็น ไม่ค่อยจะเห็นเพราะว่าหญ้าสูงกว่า แล้วก็ดูยอดไม่ค่อยจะอวบเท่าไหร่นะคะแล้วก็มาดูกันอีกที เนาะมาดูกันอีกทีเพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนเดือนมีนาปีนี้ยายจ๋าว่า เบลเยี่ยมมันแล้งๆนะเออตรงนี้เยอะ แล้งๆนะยายจ๋าว่าเนาะ เพราะช่วงมีนาที่ยายจ๋าทำหลังคาบ้าน ฝนก็ไม่ตกเลยทั้งทั้งเดือนเออ มันก็เลยดูแก่นๆไม่หยวบเท่าไหร่นะคะ เออมารอดูตอนฝนตกอีกที รอดูตอนฝนตกอีกที <laughs> เก็บไปเรื่อยคุยไปเรื่อย อ่า เนาะเป็นรอบแรกพอเขาเพิ่งกำลังจะโป่ง อ่อนๆเลยพี่น้องจ๋า ของแซ่บอีกตามเคยนะคะ มาเก็บกันจ้าก็ไม่มีอะไรมากเนาะชีวิตอืม ช่วงนี้ช่วงแห่งความสุข <laughs> อ่ พามาชมสวน ทุ่งหญ้าตั๊กแตน กันไปเก็บกันนะคะพี่น้องขา สองพ่อลูกก็อยู่ด้านนู้นนะคะ <laughs> โชเฟอร์ของเรา เล่นกันอยู่ด้านนู้น เยอะอยู่เขาเพิ่งจะขึ้นเนาะ ก็วันนี้ก็เอาไปนิดๆหน่อยๆก่อนละกันนะคะ <laughs> หน้าตากล้องก็ไม่ได้ใช้อะใช้ไม่ได้ <laughs> เป็นโชเฟอร์อย่างเดียวพี่น้องจ๋าบ่นให้ฟังตลอดเนี่ยมาดูสิ เขาเพิ่งกำลังจะปอง <laughs> บังคับกินจังเลย ยังว่า เอ๊วันไหนเราจะได้ไปหา ป่าผักกูดเนาะปีที่แล้วยายจ๋าก็ไม่ได้ไปนะคะ เขาเพิ่งจะโป่งเนี่ย <laughs> ได้เต็มตะกร้าแล้วเอาแบบอ่อนๆเอาแต่ยอดเลยนะคะ อือฮะเขาก็จะเป็นกอกอเนาะ จะเป็นกอกอถ้ามองอย่างนี้ก็เห็นแต่ขี้หญ้า <laughs> เนี่ยเขาจะเป็นกอกอนะคะ เนาะแล้วก็ตรงนู้น มา เพิ่งจะโป่งบังคับเบบเต็ง <laughs> จะกิน เนาะ เล่นอะไรกันสองพ่อลูก <laughs> ไปดูใกล้ๆสิเล่นอะไรกัน วันนี้พอแล้วเนาะเอาแค่นี้ ครับผม อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ก่อน นี่ยอดยาวหน่อย นี่ นี่ ยอดยาวหน่อยนะคะ อะไรของเขาพ่อลูก <laughs> What is that <laughs> เล่นอะไรกันสองพ่อลูก แม่ห่วงเก็บผัก เนาะ พ่อกับลูกก็ได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ดูตรงนี้ดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมอันนั้นซ้อนทับเต็มเลย นี่กอใหญ่เขาก็จะเป็นช่วงๆ อือหือ นี่ เลือกเลือกเอาแต่แบบ ป่งๆเลย นี่ทั้งหมดเลยนะคะในนั้นแต่มันซ้อนกับหญ้าเนาะ จะแหวกให้ดูนะคะ อืม อืมยายจ๋าพากินหญ้า หญ้าตั๊กแตนออกแล้วเดี๋ยวไว้รอเต็มที่เรามาดูกันอีกทีนะคะ นี่ นู่น ตอนนี้บอกเลยว่าคุกเข่าไปเป็นทางเลยนะคะ ดูสภาพเดี๋ยวหันหน้ามาก่อนดูสภาพคานเลยนะคะ <laughs> จะให้ก้มเก็บกับเขาเนี่ย ก้มไม่ได้โดยเด็ดขาด <laughs> อืม ช่วงนี้ก็อากาศดีแล้วตอนนี้สองทุ่ม เนาะตอนออกมานั้นก็ทุ่มกว่าๆกี่โมงอะเออใช่สองทุ่มยี่สิบแล้วอะ ยังแสงแดดอบอุ่นอยู่เลยอีกหน่อยก็ พระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะพี่น้องคะ โอเคโอ้ยนั่งแล้ว <laughs> คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ กลางทุ่งหญ้าตั๊กแตนนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ รออีกหน่อยแล้วติดตามความเติบโต จากทุ่งที่มีแต่หญ้าตอนนี้นะคะ อ่ารอติดตามชมว่า พอหญ้าตั๊กแตนโตแล้ว มันจะสวยขนาดไหน ของอร่อยแล้วยังสวยด้วยจริงๆนะคะเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ ตอนสองทุ่มยี่สิบ หลังสนามบินนะคะ หันไปด้านนู้น อันนี้ก็คือสนามบินบรัสเซล ถ้าใครมาลงเบลเยียมก็ต้องมาลงตรงนี้นะคะ นี่เลย อ่า มองไม่เห็น เพราะหญ้าเขาสูง เนี่ย พูดถึงเด็ดเอาแต่ยอดอย่างเงี้ยอร่อยเขายังไม่ทันโต อ่า อุ้ยขยับขยับก้น <laughs> เห็นไหมอันนี้ใช่เลยนะฮะ อืม ด้านนู้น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 เอาคานไปนะคะ คานไป อืม บายบายค่ะพี่น้องค่ะ บายบายค่ะ อะไร <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นโอ้ยเมียฝรั่งเอ้ยขี้หญ้ากะกินพะนะเนาะเออของแซ่บเด้อนี้พี่น้องจ๋า อ่าดูท่านั่งนะ <laughs> ไม่เกรงใจกางเกงจะอ่ากางเกงเราใจ เขาเรียกว่าใจ แขกมาแล้วเนาะเออจ่ายฝรั่งมาแล้วของเรานะคะเปื้อนก็ซักเอา อืม <laughs> นั่งได้หญ้ายังไม่ทันแก่ไม่ตำต้นนะคะ <laughs> นี่เขาเป็นกกอ บอกเลยว่าสุขใจมีอยู่อย่างนะพี่น้องขาช่วยบอกหน่อยเนาะหญ้าหวานเนี่ยยังหาไม่เจอ พยายามมากเลยนะคะหาหญ้าหวานเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่หญ้าหวานใช่ไหม อืม ยังหาหญ้าหวานไม่เจอนะคะในเบลเยียมเห็นพี่ๆเพื่อนๆหลายๆประเทศกิน หญ้าหวาน ที่มาลวกกับน้ำพริกเนาะเออ <laughs> พยายามหาแล้วหาไม่เจอนะคะนี่พอแล้วเนาะวันนี้เนาะ กลับบ้านกันเถอะพี่น้องค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ารอบแรกในปีพศสองพันยี่สิบสอง หญ้าตั๊กแตนอ่อนๆสั้นๆบังคับขู่เข็นเก็บนะคะกับยามเย็นวันที่สองเมษายน สองทุ่มยี่สิบนาทีในตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ อันนี้หันกำลังอ่อนๆเลยนะคะ หลายคนบอกว่าลวกกินกับน้ำพริกอร่อย ยายจ๋ายังไม่ได้ทดลองแต่วันนี้ไม่มีถุงมือ ไม่มีถุงมือเนาะ ไม่กล้าเก็บปิ๊กแน่เลย อุ้ยยอดนี้อวบเชีย <laughs> เป็นยาด้วยนะคะเป็นยาที่ฝรั่งเอาไปทำเป็นสรรพคุณยานอนหลับนะคะอันนี้ ไม่อันตรายนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ บ้านเราก็เรียกว่า ตำแยเออยายจ๋าบ้านยายจ๋าเรียกหันนะคะตำแยน้อยบ้านเราอะเนาะ อืมของดีนะคะสำหรับตำแยเนี่ย บอกเลยว่าเป็น ยาอย่างดีเลยนะคะพี่น้องคะ